สวัสดีครับวันนี้ผมไก่ sc ก็มาพบกับคำศัพท์วรรณคำของการพระเครื่องนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เสนอคำว่า แห่ แห่นะที่นี้คืออะไร แห่ก็คือถามร้านนี้แล้วก็ไปขายก็ไปถามร้านนี้แล้วก็ไปถามร้านนี้ร้านนี้สุดท้ายแล้วอ่ะแห่ทั่วสนามหรืออีกสนามหนึ่งด้วยซ้ำนะครับ เช็คราคาที่ดีที่สุดแต่ผมจะบอกอะไรในการแห่เนี่ย มันก็กินกันไม่กี่ตังค์หรอกหมายความว่าณที่นี้ว่าร้านนี้ก็ดีกว่านิดหน่อยร้านนี้ก็ดีกว่านิดหน่อยคือมุมขายแต่ละร้านไม่เหมือนกันนะครับ
เออว่าไงวะ
โอ้ ทางพี่ดิ
เท่าไหร่
เอา230,000
อืม
พิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่
เร็วดีลดได้ไหม
เท่าไหร่อะพี่
200,000ป่ะ
คนละคำไหม220,000
เดี๋ยวกูส่องอีกทีก่อน
เออพามันขายได้ซื้อไปก่อน เดี๋ยวต้องเอาตังค์ไป
เดี๋ยวป่ะ
โอเคบัญชีเดิมนะ
อืม ได้เสมอน้องรัก
เมื่อวานซื้ออะไรมา
โสธรทองคำมามันเอามาขายกู 200,000
ไอ้คนเมื่อกี้เนี้ย
อืมมึงลองดูมึงลองดู
พี่ซื้อแพงยังวะ
เอาแล้วไง
พระมันแห่กันไปทั่วแล้วนะองค์เนี้ย
โอ้โห
เมื่อกี้ก็เข้าท่าพระจันทร์นะองค์เนี้ยเลยเนี่ย
โอ้โห
เออ
อืม
โอ้เขาต่อกันอยู่แสนแสนแสนกลางๆเองมั้ง160,000 170,000อยู่ประมาณเนี้ย
อืมเข้าหูกูไงเมื่อกี้โดนเลย
นะครับแล้วก็ การซื้อมันจะไม่ได้หนีกันเยอะตีที่สภาพพระอย่างเดียว อยู่ที่สภาพพระและสรุปสุดท้ายคืออะไรรู้ไหมฮะคนที่ซื้อไปอ่ะพอเขาข่าวเอาไปขายไปขายไปขายพระมันแห่มาแล้วอ่ะพระมันช้ำหมดมันก็ขายลำบากแต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วเนี่ยผมอยากจะบอกว่าการวงการพระเครื่องเนี่ยมันถึงกันหมดเพราะฉะนั้นคุณเนี่ยถามใครคุณก็ขายคนนั้นเอาราคาที่คุณสบายใจหรือถูกใจที่สุดของคุณแค่นั้นพอเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะพูดได้คำหนึ่งว่าคำว่าแห่นะที่นี้เนี่ย มันเป็นสิ่งสำคัญของวงการพระเครื่องนะพอพระองค์นี้ช้ำปุ๊บมันจะขายยากนะครับก็วันนี้ก็ คำศัพท์วันละคำของวงการพระเครื่องแห่นะครับแห่แม่งรอบโลกเลยแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ขายนะครับวันนี้ก็ ศัพท์วันละคำของไก่ sc ก็มีประมาณนี้ส่วนใครที่มีพระเครื่องจะส่งพระเครื่องมาขายก็ยินดีเชิญด้านบนนะครับ ID Line KIVINA 888นะครับสำหรับคนที่มีพระเครื่องตลับพระตลับทองตลับทองฝั่งเพชรตลับเพชรแท้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือจะเป็นการที่จะให้ผมเลี่ยมพระใส่กรอบทองอะไรพวกนี้ก็ยินดีนะครับ ID Line ด้านบนได้เลยทักมาหรือเบอร์โทรนะครับ 0943504493 วันนี้ไก่ sc ต้องขอตัวเพียงเท่านี้ฝากไว้ในช่องฟิต